สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าเวลาท่านมีสมาธิ หรือในห้วงเวลาที่ท่านมีการฝึกสมาธิเป็นประจำนั้น ความคิดของท่านจะมีกำลังมากครับ สามารถดึงดูดผู้คนสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาสู่ตนเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ และนอกจากนั้นแล้ว ความคิดของท่านไม่ได้มีผลเฉพาะกับความรู้สึกเท่านั้น แต่ร่างกายยังตอบสนองต่อการคิดนั้นด้วย เคยมีการทดลองตรวจวัดการทำงานของกล้ามเนื้อนักวิ่งในกีฬาโอลิมปิกขณะแข่งขัน กับการนั่งอยู่เฉยๆ แล้วจินตนาการว่าตัวเองกำลังวิ่งอยู่ ปรากฏว่าสร้างความพิศวงให้กับนักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากครับ เมื่อเครื่องตรวจวัดปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อ แสดงผลของการวิ่งในใจเหมือนกับการวิ่งจริงๆในสนามแข่ง ดังที่เคยพูดกันว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว สภาวะทางกายทั้งหมดตั้งแต่เล็กสุดระดับภายในเซลล์จนถึงกล้ามเนื้อมัดต่างๆ ล้วนถูกกำหนดขึ้นจากสภาพของความคิดของคนคนนั้นครับ ความคิดทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองจากเซลล์ต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง เซลล์ผิวหนัง เซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์ประสาท ที่น่าประหลาดไปกว่านั้นก็คือ เซลล์ในร่างกายของคนคนหนึ่ง สามารถทำปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของคนอื่นๆได้ด้วย เช่น ขณะที่คุณผูกมีดบาด เม็ดเลือดขาวในตัวจะตื่นตัวขึ้นทันที และเป็นที่แปลกใจว่าปริมาณเม็ดเลือดขาวของคนใกล้ชิดในขณะนั้นก็จะพุ่งสูงขึ้นไปด้วยครับ ถ้าหลักสูตรทางแพทยศาสตร์บัณฑิต เน้นการรักษาที่ใจของคนไข้ควบคู่กันไปก็จะได้ผลมาก แพทย์ทุกคนทราบดีว่าโรคต่างๆมากกว่าร้อยละแปดสิบหายได้เพราะแรงช่วยจากระบบภูมิคุ้มกันของคนไข้นั่นเอง แม้แต่ในโรคที่ไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ เช่น โรคมะเร็ง โรคเอดส์ กำลังใจที่ดีทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขครับ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องไปก็จะจากไปด้วยจิตที่สงบ นอกจากนั้น แพทย์ที่มีธรรมะในหัวใจ ก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เกิดทุกขเวทนาใดๆกับเหตุการณ์ร้ายหรือความเศร้าโศกของญาติคนไข้ ความคิดที่เป็นบวกที่เพิ่มขึ้น จากการเปลี่ยนวิธีคิด จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ส่วนคนที่เสียชีวิตเร็วกว่ากำหนดคือคนที่คิดลบ เช่น เมื่อรู้ว่าเป็นมะเร็งกำลังใจก็อ่อนแอ ร่างกายก็ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วครับ ทำให้เสียชีวิตในเวลาไม่กี่เดือน แต่สำหรับคนคิดบวก ก็จะมีชีวิตที่ยืนยาว หรืออาจหายไปจากโรคมะเร็งไปเลยก็มีครับ ความคิดไม่ว่าบวกหรือลบ จะมีผลต่อปฏิกิริยาเคมีในร่างกายครับ และปฏิกิริยานั้นสามารถส่งต่อไปยังคนใกล้ชิดได้ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า ใครที่อารมณ์ดีคิดบวกอยู่เสมอ จะมีแต่คนอยากอยู่ใกล้ นั่นเพราะสารแห่งความสุขที่หลั่งออกมาในคนอารมณ์ดี จะไปเหนี่ยวนำให้เซลล์ในร่างกายคนรอบข้าง หลั่งสารแห่งความสุขสูงขึ้นไปด้วยครับ ดังนั้นในคนที่คิดลบ แต่ฉากหน้าทำเป็นคิดบวก จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะเหตุว่าเขาไม่มีทางหลอกเซลล์ในร่างกายของตัวเอง และของคนอื่นๆได้ ขณะที่คิดลบนั้น เซลล์ในร่างกายของทั้งตนเองและคนอื่น มันได้ส่งสัญญาณติดต่อในทางลบต่อกันโดยตรงเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อคิดลบ ส่งผลกระทบไปยังเซลล์ของร่างกายทุกระบบ ดังนั้นเมื่อคิดลบมากๆเข้า เซลล์ก็จะรับไม่ไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์ประสาท เซลล์หัวใจ ก็จะเกิดอาการผิดปกติตามมา และเมื่อเราคิดบวกกับสิ่งใด เซลล์ก็จะเตรียมพร้อมรับสิ่งนั้นในทางบวก เช่น ท่านที่อยากเก่งภาษาอังกฤษ ก็ต้องคิดบวกกับภาษาอังกฤษเสียก่อน แล้วเซลล์สมองจะเตรียมพร้อมทำงาน ให้ตามที่คิดได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของพลังของความคิดที่ส่งผลต่อร่างกายของเราและผู้อื่นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ที่มีพลังสมาธิที่สูงอยู่แล้ว ขอให้ใช้พลังความคิด ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันทั้งต่อตนเองและผู้อื่นให้ยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ